นี่ก็เจ้าปืนนะครับโดนเห่าอยู่นะ ปืนไป เจ้านี่ก็เจ้าโคก ขาโหดนะครับ มา นี่ถ้าจะเริ่มไปไกลเราก็จะใช้เรียกกลับมานะครับ ผมหลบมาไกลๆแล้วนะ ลองเรียกดู ปืน มานี่ ต้องใส่สายไว้นะกันหลุดออกไปนะครับแม้ว่าหมาเราจะเริ่มเชื่อแล้วเราก็ต้องเอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับ เก่งมากปืนเก่งมาก